ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะครับ ก็บังเอิญ <coughs> ได้หลุดเข้ามานะครับ ในห้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็น <coughs> จริงผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเนาะนะครับ นี่ฮะนี่เครื่องดื่มนะ เดี๋ยวต้องซื้อของกลับไปสักหน่อยนะครับ <coughs> ราคาก็ไม่แรงนะครับ ดูบรรยากาศแล้วกันบางทีก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นขายอาหารสดนะครับ ฝั่งนี้ คือขายอาหารสด <coughs> นะครับ ด่านที่ขายอาหารสดนะฮะ เหมือนมาอยู่ญี่ปุ่นเลยนะครับ <coughs> อันนี้100 เดียวนะครับ ข้าวปงข้าวปั้น ข้าวกล่อง เยอะแยะไปหมดเลย <coughs> นะฮะ ด้านนี้เป็นอาหารสด นั่งทานได้ด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็มี โอ้ ไม่แพงนะฮะ ซูชิแซลมอนนะครับ อยู่ที่199นะครับ ตัวนี้229นะครับ ตัวนี้แซลมอนย่างไฟ 229นะครับ คนมากุโระนี่ <coughs> หมดแล้ว <coughs> 299ก็คือหยิบมาแล้วก็มานั่งทานได้เลย <coughs> โอ้จ่ายด้วย Rabbit Card ได้ด้วยนะครับ รับบัตรเครดิต ตรงนี้เป็นส่วนของอาหารสดนะครับ <coughs> นี่ฮะ อันนี้สดจริงๆเลย นะครับ เมื่อกี้ทำแล้วบ้างแต่ก็ยังถือว่าสด อันนี้สดจริงๆ <coughs> 100 กรัม ขีดละ69 บาท ขีดละ69 บาท นะฮะ ตัวนี้ก็ประมาณ3 ขีด218 บาทไม่แพงนะ <coughs> ไม่แพงเลย นะฮะ ตรงนู้นจะเป็น <coughs> เดี๋ยวเรามาดูอาหารสดก่อนโอ้สวัสดีครับ นะเมื่อกี้ยังดูไม่หมดนะนี่ อันนี้แซลมอนแอตแลนติกนะครับซาซามิ อยู่ที่ขีดละ99 บาทนะครับ ชิ้นอย่างนี้ชิ้นนี้แค่นี้3 ขีดนะครับตกอยู่ที่380นะครับไม่แพงนะฮะ แล้วก็เป็น ปลาหมึกนะครับมีทาโกะ มีหอยเชลล์นะครับมีกุ้ง แซลมอนคือปลาทุกอย่างที่มีไขมันสะสมดีที่สุด นะฮะดูบรรยากาศนะครับอาหารสด อย่างนี้เป็นปลาทูน่านะครับ300 กว่าบาท อันนี้เป็นซาซิมิเซต เซตนี้อยู่ที่399นะฮะ เซตนี้อยู่499 <coughs> เนี่ยก็499เหมือนกันนะเป็นปลาดิบรวมนะครับ โอ้เซตปลาดิบเพียบเลยนะครับ ไม่ใช่ซูชินะฮะตรงนี้เซตปลาดิบ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้โห ข้าวปั้นนะครับตรงนี้เป็นส่วนของข้าวปั้น ปั้นเป็นซูชิ ซูชิ แล้วซูชิ นะครับ ซูชินะซูชิ ก็คือปลาดิบและข้าว <coughs> ด้านที่เป็นซูชิ ของสดนะครับตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นโทษครับ299ได้ครับได้ นี่ข้าวปั้น นะครับ129อันนี้200นะโอเคนะครับนี่คือ ทางด้านเป็นอาหารสดนะครับก็ หลากหลายอ่ะดูไปเรื่อยๆ ตัวนี้อะไร พิซซ่าญี่ปุ่นสไตล์คันไซนะฮะ ก็คือ <coughs> โอ้มี ทาโกยากิด้วยนะครับ โซบะออมเล็ต ฮิโรชิมายากิหมู นะครับยากิโซบะ นะ แพ็คละ100นะ100เดียว นะอันนี้150นะครับ อันนี้เป็นอะไร ยากิโทรินะครับ ไก่ย่างนี่เองนะครับไก่ย่างเสียบไม้ <coughs> ยากิโทริอันนี้เป็นหนังไก่ โมจิมันฮอกไกโด อะไรแปลกๆเยอะแยะเลย นะครับ <coughs> ตัวนี้100นะครับ ไก่ย่างเทริกิยากิ100นะครับ ไก่ย่างพริกไทยดำตรงนี้130โอเคนะ ก็เป็น โซนของอาหารสดนะครับที่ <coughs> เดินดูมันเยอะมากเลยนะฮะอยากซื้อไปหมดนะครับ ถ้าซื้อจริงๆก็หมดเป็นพันแน่นอนเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนของทั่วไปกันนะครับ <coughs> โอ้เดี๋ยวยังไม่หมดนะครับมาดู ที่อาหารสดยังมีในเรื่องของกาแฟสด ใช่ไหมครับ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น เครื่องดื่มนะฮะ แอบดูตรงนี้ก่อน นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ดูให้หมดเลยกันนะครับ ตัวนี้เป็นพวก <coughs> อะไรเอ่ย อันนี้คือ อะไรวะ ข้าวแกงกะหรี่นะครับ ข้าวแกงกะหรี่นะครับ ก็คือชิ้นละ50นะ ข้าวแกงกะหรี่นะครับ170 บาทนะครับถ้าเพิ่มชิ้นละชิ้นละ50นะ จานหลัก นะครับ แล้วก็มีเรื่องของท็อปปิ้งด้วย
กินนี่กินนี่ ตัวหนึ่ง
อันนี้คืออะไร อ๋อเมื่อกี้ข้าวแกงกะหรี่อันนี้คือ โป๊กกิโป๊กกิคืออะไร <coughs> เลยให้เลือกนะ โบกินี่มันคืออะไรครับ อ๋อครับเลือก150 บาทนี่เลือกเอาอย่างหนึ่งอะไรอย่างหนึ่งเหรอ อ๋อได้2อย่างแล้วอันนี้เครื่องเคียงนี่ก็เพิ่มทีละ20ท็อปปิ้งนี่ฟรีอ๋อครับ สรุปก็คือ <coughs> 150 บาทนะครับ ก็มีหน้า ปลาไหลได้ นะครับ <coughs> โปกินะครับ ก็คือ โอเรเนอร์ท็อปปิ้งก็คือ how to order นะ ท็อปปิ้งเลือก3ท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งหลักนี่ให้เลือก2นะครับ แล้วก็ เลือกเอาว่าจะเอา ข้าวหรือข้าวกล้องหรือข้าวสลัดนะครับแล้วอันนี้เลือกได้2อันนะครับ <coughs> โอเค มาดูแกงกะหรี่นะครับก็คือเลือกข้าวหรือข้าวกล้องนะครับ แล้วก็ อันนี้ เลือกได้1อันนะครับแต่ถ้าจะเพิ่มก็ อันละ50แล้วก็มาดูตัวนี้ <coughs> อันนี้อะไรอีกโอ้โห <coughs> สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่หิมะ 1,990นี่สตรอเบอรี่ธรรมดา990นะครับ ตัวนี้499โอ้โห เยอะมากนะเมลอน เมลอน 2,000 กว่าบาทโอ้โหแม่เจ้า นะครับ สลัด โอเค มัน <coughs> มันอุ้ยนี่ยังไม่หมดนะโอเคนะ นี่คิดตอนแรกคิดว่าจะหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันในส่วนของ ปลาเนี่ยหมดไปแล้วนะครับคราวนี้มาส่วนของเนื้อ ต่างๆนะครับ มีสาหร่ายโอ้สาหร่ายถูกมากเลย อะไรวากาเมะ ครับ <coughs> นะปลานะปลา อันนี้ปลาหอยไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อ อาหารสดเนี่ยผมอยู่ที่อาหารสดอยู่ <coughs> โอ้ วันนี้นะครับถ้าจะถ่ายนะทั้งหมดเนี่ย ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะห้างนะครับ นะในส่วนของเนื้อ ก็มีหลากหลายนะครับ อันนี้คือเนื้ออะไรวะ เนื้อแปลกๆ นะครับ มีไส้กรอก <coughs> แล้วก็ผัก <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนะครับ ดูเอาแล้วกัน นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย <coughs> อันนี้น่าจะเป็นต้นหอมญี่ปุ่น โอ้ย ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ มัดละ 100นะฮะ มัดละ99 บาท ดูกันไป นะ <coughs> นี่ครับก็ส่วนของซุปเปอร์ก็ คนเยอะเหมือนกัน คน เดินกัน ของเยอะครับ <coughs> นะตอนนี้ก็จะมาเป็น ของแห้ง
สวัสดีครับพี่
อะไรครับเนี่ยเห็
เห็ดครับเห็ด เห็ดนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ
ดคือตัวไหน ตัวนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ อันนี้
อ๋อ
ไม่ต้องล้างเวลาทำกับข้าวแล้วก็อยู่ในตู้เย็นได้2
อันนี้
อาทิตย์
อ๋อนี่สดนะ ผมนึกว่าของแห้งโอ้โห
สด ของสดฮะของสด
ครับ กล่องละ69
ครับผม ถูกกว่าไหมฮะปกติ
ไม่รู้ราคาเลย
เหรอถ้าเป็นห้างตามท็อปเนี่ยจะ59เป็น second pack แต่ว่าที่นี่เขาจะเป็น
อ๋อ
discount shop อยู่แล้วเขาจะจับคู่กัน
อ๋อนี่จะถูกกว่า
ถูกกว่าด้วย ถูกกว่าแมคโครด้วย
อ่าฮะ อันนี้คือถั่วงอก
ขายถูกและขายเห็ดครับผมเวลาน้องเขาจะมาผัดใส่
ราคาไม่แพง
มันจะหอมอร่อยแต่ว่าเห็ดจะทำอาหารได้ทุกอย่างนะครับ
อ
แล้วก็ขืองเรานี่สะอาดไม่ต้องล้างนะฮะไม่ต้องล้าง
ม อืม
เก็บได้ 2 อาทิตย์ครับพี่อันนี้
ไป อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมคนไทยผมชอบแซ่บ พอทานเห็ดพวกนี้ลวกแล้วก็ยำอร่อยมาก
อืม
<laughs> ทานแทนเนื้อสัตว์เนื้ออะไรทุกอย่างได้หมดเลย
ครับ อ๋อ คือไอ้ Donki นี่ถือเป็น discount store
หลักๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็คือวางกองปึ้งปึ้งปึ้งขายของเยอะ
อ๋อ ไอ้
เพราะของเขาเนี่ยผมไปดูอย่างสตรอเบอรี่นำเข้าเนี่ยผมว่าหายากนะถ้าเกิดจะราคาตรงนั้นน่ะที่เดินไปดูสตรอเบอรี่นะ
น่ะเห็นแล้วฮะก็
เห็นไหมฮะ
หิมะ แพงอยู่ก็ดูยังแพงอยู่นะ
มันดูแพงก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่หายากในราคา
อ๋อในราคานั้น
ใช่
ไม่มีแล้วนะอ๋อ
หายาก
ครับ โอเคเลย
หอมไหมฮะ
อันนี้เดินดูเรื่อยๆเพลินๆนะครับ เขาบอกว่าสตรอเบอรี่เมื่อกี้นะครับ ยังราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี้ ยังไงนะมาถึงแล้วก็ต้องซื้อของกลับไปอยู่ดีนะครับ โอ้นี่ไงสตรอเบอรี่ นะฮะสตรอเบอรี่200กว่าบาทนะ โอ้สตรอเบอรี่สวยงามมากเลยสตรอเบอรี่สวยงามมากเลยนะครับ200
แต่รสชาติก็ถือว่า ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นนี้ ตัวนี้สามารถ
สวยมากเลยสตรอเบอรี่อะไรเนี่ย นะครับ โอ้โหนะครับสตรอเบอรี่นะฮะสวยงาม นะครับ <coughs> โอเคนะครับ